มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตอนนี้นะภูเขาไฟจะระเบิดแล้ว ตอนนี้ภูเขาไฟอีเวนต์จะมาอีกเท่าไหร่ ภูเขาไฟภูเขาไฟ อีเวนต์จะมาอีกห้าทีนะครับ เราต้องรีบแล้ว ต้องทำอะไรอะไรสักอย่างแล้วแหละ ทำยาบินก่อน เพราะว่าภูเขาไฟมันจะระเบิดต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้ นะฮะ ภูเขาไฟจะระเบิดแล้ว เราต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้ อยู่ที่สูง เรารอให้ภูเขาไฟมันมาก่อนดีกว่า มาเฝ้าหน้านี้เลยครับ มาวิน ผมไปจ้างเพื่อนมาเอาตัวรอดด้วยดีกว่า ไม่เอาอะ ลี่อย่าเป็นอะไรนะ ได้ได้ได้ ถ้าลาวามันท่วมพื้นน่ะ รอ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  รอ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  เพื่อนบินไปก่อนแล้วเหรอ ตอนนี้ เออผมว่านะ ผมยังอยู่ระดับเริ่มต้นอยู่เลยเหรอเนี่ย ยังไม่โปรเลยแฮะ ขอให้ไว้ don't care ไม่คิดจะแคร์อะไร บอกให้ไว้ don't care ไม่คิดจะแคร์อะไร ขออัพก่อน ขอไปดูภูเขาไฟก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง อุ้ยโอ้โห โอ้โห ภูเขาไฟจะระเบิดแล้ว ปากพงภูเขาไฟ ทีนี้นะถ้าเราลงไปคือตายแน่เลย เห็นไหมไม่ตายนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าภูเขาไฟระเบิดเมื่อไหร่เนี่ย ลาวาพุ่งออกมาคือตายนะคะ แต่นี่ยังไม่ระเบิดไม่ตายนะทุกคน อะไร นี่คือสัญญาณเตือนสุดท้ายนะครับ ที่แบบว่าถ้าไม่ระเบิดเนี่ยควรจะพุ่งออกมานานนะครับ แต่เนี้ยสัญญาณเตือนสุดท้ายก่อนเกิดระเบิดนะครับ สี่นาที มันจะควันพุ่งออกมาเยอะมากนะครับ สัญญาณเตือนก่อนเกิดระเบิดสุดท้ายนะครับทุกคน เรามารอดีกว่า ไม่ว่า I don't care ไม่คิดจะแคร์อะไร รอระเบิดมันระเบิดเลยนี่ ทุกคนกำลังจะมาแล้ว ภูเขาไฟกำลังจะมาแล้ว อีเวนต์นี้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ภูเขาไฟกำลังจะมาแล้วทุกคน อีกสิบสองวิ ตอนนี้ก็ เที่ยงห้าสิบเก้าแล้วนะทุกคน เอ๊ะกำลังจะมาแล้วกำลังจะมาแล้วรอภูเขาไฟเร็วๆภูเขาไฟรอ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 หก ห้าไม่ใช่หกห้าอะไรแล้วยี่สิบสี่ยี่สิบสามวิยี่สิบสามวิ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นับไม่พร้อมกันเลยเนี่ย ไม่รู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นขึ้นที่สูง ตอนนี้เสียงเพลงจะหายไปนะครับ แล้วก็อะไร อุ้ย แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว อะไรนั่น พ่อมดออกบอกว่า พ่อมดออนบอกว่า นั่นมันอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่มดบอกว่า คุณทำอะไรลงไปจำพ่อมดออส ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะกลับมาในภายหลังนะทุกคน เหมือนว่ามิสเตอร์ริกเขาจะทิ้งรอยอะไรบางอย่างไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งแผ่นดินไหวไว้นะครับทุกคน อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่งมาเป็นตัวเลย ยังไงเป็นยังไง โอ้ยพ่อมดบอกว่าไม่นะภูเขาไฟกำลังจะระเบิด เฮ้ย เราอยู่ที่สูงไว้ เราอยู่ที่สูงไว้ ตอนนี้นะโอ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว อีเวนต์ภูเขาไฟนี่มันอันตรายเหลือเกิน โอ้ย เฮ้ย มันกำลังจะมาหาแล้ว ข้างล่างจะเป็นยังไง โอ้ย โอ้ย เกือบโดนเราถั่วถั่วถั่ว ระเบิดออกมาเป็นถั่วเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เหมือนว่า เราจะไปที่ภูเขาไฟนะครับทุกคน เพื่อรอ รอภูเขาไฟ เอ้ย ตอนนี้ยังไม่สงบ ยังไม่สงบ อย่าเพิ่งไป เหมือนจะมีคนยืนรอภูเขาไฟอะไรตรงนู้นด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่อยู่สูงกว่าปัตตภีโลกแล้วทุกคน เราอยู่สูงที่สุดแล้วอ่ะทุกคน ไม่มีใครสูงกว่านี้แล้วอ่ะทุกคน เขาบอกว่า ตอนนี้ภูเขาไฟสงบแล้ว พ่อมดบอกว่าเราต้องหันหัวภูเขาไฟ แล้วก็ยิงตัวเราไปที่ภูเขาไฟ ฮะ เขาบอกว่ามันเป็นการสังเวยเกี่ยวกับ การบูชายัญภูเขาไฟ ต้องไงต่อ โอ้ยิงอย่างต่อเนื่องเลย อย่าลงไปนะ มันระเบิดแล้ว โอ้ยมันไม่ได้ผล มันไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลอีก มันไม่ได้ผล เขาบอกว่าเขาพอหมดอบอกว่า มันกำลังจะกลายเป็นลาวา อยู่บนไข่ พ่อมดบอกว่าอยู่บนไข่ โอ้โห ไม่เต็มเลยทุกคน โอ้ไม่นะ ฉันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย อ้าวแล้วไข่ทำไมเป็นบันไดด้วย ฮัลโหล โอ้ยไข่ดาว เหมือนพ่อมดเขามีพลังวิเศษนะเสกไข่ดาวให้เราอะทุกคน อุ้ย โอ้โอ้ลาวาลาวาจะถึงพื้นแล้ว อัพก่อน อัพก่อน เขาบอกว่ามันยังไม่หยุด เราต้องใช้เครื่องสังหารมากกว่านี้ เครื่องสังหารอะไรเนี่ย มาดูนะคะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มาดูกัน จะเกิดอะไรขึ้น พ่อมดบอกว่ามันจบยัง โอ้ยังไม่จบเลยพ่อมด โอ้โห ใช้เครื่องสังหารมากกว่านี้อีกอ่ะ คืออะไรอ่ะ ทุกคน คือมีคนสังหารลงไปแล้ว แล้วก็บอกว่ายังยังไม่จบ โอ้โห ถั่วยักษ์ โอ้ my god ผู้ชายคนนั้นที่กระโดดลงไปอะทุกคน เขากลายเป็นถั่วยักษ์ไปแล้วอะ เฮ้ย เขาบอกว่า โอ้ไม่ มันแย่กว่าเดิมอีก รีบทำน้ำยาใส่ปืนใหญ่ด่วนเลย โอเค โอเค อุ้ย โดนถั่วปลา เราต้องรีบทำน้ำยาแล้วครับ ทุกคน ทำน้ำยาด่วน เอ้ย โดนถั่วปลา โดนถั่วปลาเรื่อยๆเลย โอ้ย สารเคมี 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 ทำไมต้องมาสารเคมีตรงเราด้วย ทุกคน เราไม่รอดแน่เลยอะ ทุกคนสารเคมีกำลังจะมา เราต้องรีบเอาสารเคมีหนี รีบคอยวิ่งไววิ่งไววิ่งไวใส่เร็วๆใส่เร็วๆ ตอนนี้เลือดแปดร้อยใช่ไหมโอ้ยมันแย่กว่าเดิมอีกเฮ้ยช่วยด้วย ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบนมันจะมาถึงไหม ลองดูลองดูลองดูต้องลอง โอ้โหเป็นอัปเดตที่ดีมากโอ้โหมีคลื่นลาวาไปด้วย น่ากลัวน่ากลัว เลยคลื่นลาวาผ่านไปก่อนแล้วกันโอ้โหผ่านมาเรื่อยๆเลยอะ ช่วยด้วยลาวากำลังจะระเบิดแล้วช่วยด้วย มีทั้งถั่วระเบิด มีทั้ง มีทั้งแผ่นดินไหวมีทั้งถั่วบักมีทั้งบอสยักษ์โผล่มาอีกมีทั้งลาวาโอ้ my god มันปาถึงด้วย ต้องรีบหลบแบบ หลบแบบดิจิตอลแล้วหลบแบบดิจิตอล รอรอมันปาถั่วมา ตอนนี้ต้องกลับไปที่เดิมก่อนทุกคน น้ำยาไอ้ปลาใส่ปืนใหญ่ เราจะไปไปปืนใหญ่ไอ้ปลาใส่ปืนใหญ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 ่อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่โหลดโหลดโหลดเข้าไปโหลดเข้าไป เลือดแปดร้อยใช่ไหมโอเคโอเคโอเคโอ้ยมันปาถั่วใส่เรา โดนแล้วทุกคนทุกคนทุกคนโอ้ยโดนถั่วโดนถั่วโดนถั่ว ช่วยด้วย เจ็บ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 มากต้องบินขึ้นก่อน ต้องบินไปใต้น้ำมันจะมองไม่เห็น ลองดูลองดูมันจะเห็นไหม ลองดูลองดู โอ้โหอยู่ใต้น้ำมันไม่ซัดว่ะทุกคน ไออยู่ใต้น้ำขึ้นลาวามันไม่ซัดว่ะทุกคน ต้องรีบบินโอ้ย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  โอ้ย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  สารเคมีสารเคมี โอ้โห เมื่อไหร่จะจบสักทีเนี่ย เราต้องรีบช่วยเพื่อนโดยการทำน้ำยาครับทำน้ำยาทำน้ำยาไปยิงใส่ปืนใหญ่ด่วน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยบินขึ้นก่อนบินขึ้นก่อน จึ๊บปาลงปาลงไปลงไปยิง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 แล้วก็รีบบินหนี แต่ที่เลือดผมว่าผมก็น่าจะตายก่อนเขาแหละนะทุกคน เฮ้ยขึ้นลาวามาบินแล้วนะ หาจังหวะหาจังหวะ มันแย่กว่าเดิมอีกอะ ทุกคน ทุกคนไม่สามัคคีเลยทุกคน จังหวะนี้เราต้องรีบกลับไปที่นั่นแล้วไปที่ปืนใหญ่ด่วนด่วนด่วนโอ้ยมันยิงมามันยิงมารีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบครับต้องรีบต้องรีบต้องรีบเออ เฮ้ยปลาถั่วมันโดนดีนะไม่โดนโอ้ยมันปลาเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว น่าเกลียดอะทุกคน น่าเกลียดมากอะ อัพอัพอะแล้วลำยามันยิงมันยิงมันยิงเอาบินหนีบินหนีบินหนี โอ้ดีนะตามไม่ทันตามไม่ทันเอ้ยมันมันปามามันปามาเกิดโดนแล้วเมื่อกี้ มาต่อมาแล้วโอ้ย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  ทัวทัวทัว เดี๋ยวมันเลงแต่เราเลยอะก็บินหนี เฮ้ยตัวเล็กขนาดนี้มันก็บินมันก็มองเห็นได้นะเพราะมันตัวใหญ่อะทุกคน จังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นลาวาขึ้นลาวา เกือบแล้วเกือบแล้ว มัวแต่เสกน้ำยาได้ไม่ทันแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยทัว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 รีบหนีก่อนสารเคมี สารเคมีต้องรอพื้นไปก่อน สารเคมีทุกคนเคมี แล้วทำไมมันต้องมาโดนทุกปืนใหญ่ด้วยเนี่ยเห็นว่ามันชอบยืนเหรอ ไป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 ยิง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 แล้วก็รีบบินหนี เฮ้ยเฮ้ย เมื่อไหร่จะจบที่นาทีเนี่ย เลือดเหลืออีกหนึ่งร้อยโอ๊ยโอ๊ยเหลืออีกหนึ่งร้อยผมตายก่อนเขาไหมเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ โดนถั่วโดนถั่วปลาโดนถั่วปลา เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บเจ็บเจ็บ ถั่วได้ขยับขยงไม่ต้องมาเลยเอ้ยรีบบินหนีรีบบินหนี ไม่รู้ตัวเลยว่าคลื่นลาวาจะมาถึงก่อน เราไม่ช่วยอะไรกับเขาแล้วค่ะเพราะว่า มันหนักเกินไปแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยเสกลงลงมาตอนโดนขึ้นลงมาปาพอดีแล้วก็โอ้โอ้โอ้ รีบบินหนีก่อนบินหนีแล้วก็ลงมาลงมาชึบชึบโอ้ยโดนถั่วป้าสารเคมีสารเคมี โอ้ย เกลียดสารเคมีเหลือเกิน ไปไปไปเอาน้ำยาปราบบอสน้ำยาปราบบอส อันนี้ไม่มีใครยิงแล้วเพราะว่า มันมาหมดแล้วไง โอ้ถั่วปลาถั่วปลาเกือบโดนเมื่อกี้ เราต้องรีบก่อนเราต้องรีบทำน้ำยาเราต้องรีบทำน้ำยาโอ้ยโอ้ยโอ้ผมจะตายก่อนเขาแหละ เพื่อนเพื่อนสู้สู้ สู้สู้ เออ คือลาวาเพื่อนเพื่อนสู้สู้ สู้สู้ หยิบยังไงคะเพราะว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนถั่วปลาโดนถั่วปลา โดนถั่วปลาต้องรีบบินก่อนต้องรีบบินมันถั่วโดนถั่วปลา โอ้แล้วต้องหลีกเลี่ยงสารเคมีโอ้ my god โอ้ไฟไหม้อย่างต่อเนื่องเออมันกินทำไมวันเนี้ย โอ้ยจบสักที ว่า ทิ้งวางอย่างไว้เธอนะอ๋อนี่เป็นไข่ภูเขาไฟทุกคน ไม่เป็นไข่ภูเขาไฟมาดูกันว่าจะได้อะไร ผสมกันจะได้อะไรทุกคนมาดูกันมาดูกันไข่ภูเขาไฟ จากที่เขาทิ้งไว้ โอ้ยเห็น แค้นกลายเป็นลาวาไปแล้วทุกคน งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย